เก้าสุภัสรา โสดแล้วสวยด้วย แต่มีกลิ่นอยู่นะคะว่าหนุ่มเกรทตามหยอดอยู่ เพราะในไอจีหนุ่มเกรทมีแคปชั่นว่า อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนใหม่ แล้วสาวเก้าก็ยังมาเม้นตอบกลับว่าบอกเราหรือเปล่า พร้อมอีโมจิปิดปาก อีกทั้งแม่น้องบองอย่างแจ็คกี้ชาคลีน ยังบอกอีกว่าเก้าน่าจะเป็นสเปคของพี่เกรท หรือข่าวที่ว่ามีพระนางเดินเที่ยวอยุธยาจะเป็นคู่นี้จริงๆนะคะ เอฟ ซี อย่างเราลุ้นต่อกันไปนะคะว่าเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าใช่คู่นี้เหมาะสมและน่ารักมากๆจ้า
ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า